อะไร อะไรยังไม่อาบน้ำใครยังไม่อาบน้ำ พี่น้อง จนป่านนี้ยายบลก็ยังไม่ได้แล้วพันได้กินข้าวอยู่ที่พี่น้องเอ้ย ซีนแบบสูญญากาศ มันคือดำแท้ล่ะกล้องคือดำแท้ นี่พี่น้อง อย่ามาวิ่งชนโทรศัพท์ยายนะลูก น้ำพริก อันนี้คือ อันนี้คือเฮาขัวเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนี่ ขัวเรียบร้อยปั้นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาซีนใส่ถุง ถุงละครึ่งโลครึ่งโลแบบนี้พี่น้อง หอมหอม หอมมากน่ากินไหม ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากสั่งสั่งเด้อพี่น้องเด้อซ้ำยายบลบ่ทันได้ออกนอกประเทศ ซ้ำยายบลบ่ทันได้ไปทางไหนก็สั่งเด้อจ้าเด้อ อืม แต่ซีนแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ลักษณะของเขาก็จะ ก็สิยุบเข่าพี่น้อง ไอ้ยายบลสิตักให้เบิ่งว่ามันได้หน่อยได้หลายปานใด เวลาตักยังบ่ทัน ยังบ่ทันได้ ซีนน่ะ เออเดี๋ยวบนสิตักให้เบิ่งพี่น้อง บนสิตักใส่ให้เบิ่ง มันหลาย มันเบาเนาะ มันเบาดิอืม เด้อพี่น้อง ตักใส่เข้าไป อืม ตักใส่เข้าไป ตั้งกล้องไกลโพดบ่ พี่น้องเบิ่งเด้อ สองทัพพี่ใหญ่ๆเหรอเด้อนี่ สามทัพพี่นี่เด้บัดนี้ ยัดเข้าไป สี่ทัพพี่นี่เด้บัดนี้ยัดเข้าไป บัดนี้ก็สิสั่งเบิ่งเด้บัดนี้พี่น้อง นี่ก็สิสั่ง สั่งตาสั่งใส่ อันนี้ก็จะเกินครึ่งขีด เอาออก ซื่อตรงต่อตาช่างจะได้ไม่ตา เขตาลำเอียง คุณพี่น้อง อันนี้คือ อันนี้คือบัทันได้ซีนเด่นอ่ะ อันนี้คือบัทันได้ซีน ในถุงของเขาค่ะพี่น้อง เต็มถุงอายะ อันนี้ยายบลก็จะซีนได้แบบนี้อืม พอเขาซีนมันก็สิแบบเขาได้แบบนี้พี่น้อง นะ ใส่เครื่องซีนมันก็จะแบบเข้า นี่แหละงอแงงอแงยังสี่แหละเพราะว่าอยู่บ่สิได้อยู่ ได้นอนตีลังกาอยู่หั่นน่ะพี่น้อง คันบ่เมื่อยอีหลีคันบ่อันนั้นอีหลียายบลก็บ่ได้ออกไปเล่นทงนาก็บ่ได้ไปนอนเด้ เอาตัวนี้มันคือบ่เข้า มันตัวใดของมันวะ อืมนี่น่าล่ะ ตัวล็อกเบาลง นี่อ่ามันก็สิยวบเข้าได้บัดนี้พี่น้อง อันนี้คือชีวิต ชีวิตกิจวัตรประจำวันของแม่ค้า แม่ค้าออนไลน์ มือหนึ่งมือหนึ่งน่ะยายบลเฮ็ดอยู่สิก็ได้ประมาณ ห้าหกเจ็ดโล อันนี้ลูกแกะซอยได้นี่ลูกแกะ ลูกแกะปลาทูซอย ข้าวเจียวหอมซอย อืมตัวเองก็มาปรุงมาขั่วมาปั่นมาซีน เนาะพี่น้อง ก็จะเข้าลักษณะนี้ ถามว่าน้ำพริกนะมันเป็นยังไงมันดำปื้อๆอยู่ติคือสีอยู่บ่มันก็บ่ดำเด้พี่น้อง มันบ่ได้สีดำเด้ มันเป็นที่กล่องมันเป็นที่ถุงเด้อืม อ่ะ ลุยต่อ เฮ็ดให้มันแล้วจะได้กินข้าวกินน้ำจะได้อาบน้ำอาบในจะได้กินยาพักผ่อน เบอร์เหรอเด้เดี๋ยวนี้ พี่น้องฮู้บ่อยู่บนเบอร์ ถุงซีล ถุงซีลพี่น้อง ถุงรุ่นนี้ร้อยถุง สามร้อยสิบห้าบาท นะคะถูกใบละสามบาทกว่า ถ้ารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่กว่านี้อีก ใบละสี่บาทพี่น้องถือใบละสี่บาท ถุงซีลก็เหมือนถือถือเด้ วันนี้มีคนอยากได้หัวบัว มี เอฟ ซี อยากได้หัวบัว <laughs> ให้ลูกชายไป ถามมาผู้ใดอยากได้เงินนี่บนว่าผู้ใดอยากได้เงินไปงมหัวบัว มาตากขายให้เพิ่นเด้อเพิ่นอยากได้ ผมสิไปเองเพิ่นว่าลูกชายลูกชายยายบนว่าผมไปเองเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ อ้าวเพิ่นก็ไปงมที่ละบัดนี้พี่น้อง ไปงมมาไปลกเอาเงาบัวมา แม่ว่ามันบ่ได้มันต้องใส่หัวมันมันบ่แม่นใส่กอบัวใส่เงาบัว หัวบัว มื้ออื่นไปหาไม้เด้อว่าซั่นดอกมันอยากได้เงินไปหาไม้ จักสิไปบ่แล้วบัดนี้ พี่น้อง ครึ่งกิโลก็ได้หลายมันเบาเนาะ ก็มันเบาก็ได้กระสอบหนึ่งพุ่นแล้วพี่น้อง อันนี้ก็มีออเดอร์มาอยู่นี่ อื่นก็เดี๋ยวไปส่งให้เพิ่น เฮ็ดไปส่งไปขายไปล่ะพี่น้อง ทุนกะต่อไปกำไรก็ให้ลูกให้หลานได้ซื้อนั่นซื้อนี่ไป ให้เขาเกี่ยวไข่ให้สิกินกับปลาทูนี่ล่ะพริกปลาทูนี่ล่ะกับสตอกับใบ ใบก้ามปูใบมันปู ประตูเราฝากมาให้จากภาคใต้พี่น้อง มีสตอนำ บางคนว่า ยายยายคือบ่ชอบใส่ไม้แน่ว่าซั่น มันบ่ได้ยินเสียง บ่ได้ยินเสียงเร่งเสียงโทรศัพท์ขึ้นเอาเด้อพี่น้องยายบนบ่สะดวก ยายบนบ่สะดวกสิใส่ไม้ ว่าสิซื้อไม้ลอยมาติดกับ บ่มีเงิน <laughs> สิซื้อไม้ลอยมาติดกับบ่มีเงิน ตั้งแต่ขาตั้งกล้องกะ ห้างแล้วห้างอีกสมแล้วสมอีกอยู่ บื้อจะสิกินเบิดเอาข้างไว้หั่นล่ะ เป่าเกียร์กับยายป่ะ
ไม่กินกิน
พี่น้อง
แม่ ถ้าแม่อุ้มหนูขึ้นมาหนูก็ต่อย
อะไรล่ะ เขาไปนอนห้องทางพุ่น คันเขาปิดประตูแล้วเอิ้นเขาก็บ่ได้ยินดอก อยู่คนละโซนไปพุ่น เดี๋ยวบนก็สิอยู่โซนทางนี้กับลูกชาย มันก็ฟ้าปิดประตูปิดไฟทางนี้แต่ระบุมยุงมันบ่เข้ากัดแม่ติโอ้ย คันบ่เฮ็ด คันยายบนบ่เฮ็ดค้าเฮ็ดขาย บ่มีรายได้ซักกะจักสิเอาหยังเลี้ยงกัน ถามว่าพ่อใหญ่ฝรั่งพ่อใหญ่รู้นี่เราบ่ส่งให้ติเราก็ส่งพี่น้อง เราก็ส่งอยู่แต่ว่าอะไร เราก็ส่งให้อยู่แต่ว่าก็ เฮาก็อยากมีกินมีเก็บของเฮาต่างหาก บ่แม่นว่าเขาส่งให้เท่าใดก็ เอามาสู่ลูกสู่เต้าสู่ครอบครัวกินเบิด อย่าโตนเพิ่น ยายบนบ่เคยจะขอเงินเราจักเทื่อดอกพ่อใหญ่น่ะ ถึงเวลาเราโอนของเราเอง ยายบนนั่น บ่ ระยะสองสามมื้อมานี่ยายบนก็ยากยากนำบ่ได้เข้าไปเบิ่งอัน บ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปของอัน ดิกกี้กับอัน น้องแฝดปานใดพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งมื้อละเที่ยวสองเที่ยว ยายบนยาก ยากเฮ็ดเวียกอยู่ เฮ็ดเวียกแล้วตุนของตุนหยังแล้วได้มีเวลาก็สิหารถไปหากันน่ะ เอฟ ซี ก็ หลายคนก็ถ่าอยู่ถ่าถ่าถ่าเบิ่งยายบนไปเยี่ยมน้องน้องเยี่ยมน้องแฝดเยี่ยมดิกกี้ ตัวเองก็บ่สบายคือกันโอ้ยน้องร่างกายก็ได้ พ่อใหญ่ก็ห่วงห่วงห่วงยายบนก็ได้ นี่มื้อนี้บ่ทันได้โทรมารอบรอบสามนี่บ่ทันได้โทรมาเด้พี่น้อง จักหน่อยก็โทรมารอบสามนี่ สามทุ่มเฮานี่เดี๋ยวเราก็โทรมา stop บอกเฮา stop work เซาเฮ็ดงานหยุดเฮ็ดงาน go to shower ไปอาบน้ำ กินข้าวนอนกินยานอนแล้วว่ะ โอ้ย บอกก็เฮ็ดมงเมงมงเมงได้พี่น้องบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าอัน เฮ็ดแข็งแรงเด้ เนี่ยตะพัด ตะพัดวินปวดหัววินมานี่ เป็นบ่แข็งแรงเป็นมงเมงมงเมงยังไงบุ เป็นคือยังเฮาสิวูบเรื่อยเห็นไหม ย่างกะเซเซโซเซโซกเซใส่ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นปลาร้าบองเป็น น้ำพริกปลาทูเป็นผ้าพันคอเด้อมื้อนี้ออเดอร์ ออเดอร์ไหมมาหลายพี่น้องเอ๋ยหลายสี มีสีเลือดนกมีสีสีเลือดนก สีผ้าพื้นมีสีเลือดนกมีสีเทา เที่ยวนี้ยายบนเน้นตั้งแต่ผ้าพื้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดแล้วๆสิโชว์ให้เบิ่ง สิโชว์สิโพสขาย ผู้สิซื้อให้พ่อให้แม่อยู่เมืองไทยหน้าหนาวนี่ หรือสิเอาไปเมืองนอก ก็บ่แพงดอกพี่น้องสั่งจองไว้ได้เลย เพราะว่ายายบนเฮ็ดออกขายออกเฮ็ดออกขายออกนะ ชุดนี้ชุดนี้ก็ขายออกไปสามสี่ชุดแล้วเด้สามสี่ผืนแล้วเด้แต่จะเริ่มเฮ็ดมาบ่กี่มื้อนี่ก็ได้ บ่แม่นบ่แม่นว่าเฮ็ดได้มื้อละ หลายเด้พี่น้อง มื้อละชุดสองมื้อต่อชุดก็มีเด้แต่ว่าคันมื้อใดยายบนได้เฮ็ดจั่งซี้ ได้เฮ็ดน้ำพริกปลาทูเฮ็ดน้ำเฮ็ดปลาร้าจั่งซี้ก็ ยายบนก็บ่ได้เฮ็ดเด้บัดนี้ผ้าพันคอก็คือต้องวางซะก่อนวางมือซะก่อนจั่งซี้นะ เราก็ต้องเอางานตรงนี้ก่อนจั่งซี้นะ ปีกเวลาน่ะพี่น้องปีกเวลา ปีกเวลาเฮ็ดอันนั้นปีกเวลาเฮ็ดอันนี้เอา ซ้ำคนผู้เดียว ถ้าเฮ็ดน้ำพริก ปลาทูก็ให้ลูกเจียวหอมซอย ให้เขาแกะปลาทูซอย ถ้าเฮ็ดอันปลาร้าบองจั่งซี้ก็ให้เขา หั่นหอมหั่น อันปวกหอมปอกกระเทียมหั่น ใบบักกูดใบตะไคร้ให้จั่งซี้นะ ให้เขาซอยแบบนั้น เราก็ปรุงบัดนี้ เราก็ปรุงเราก็แพ็ค เฮ็ดเป็นสูตรสุกสูตรดิบจั่งซี้ นี่บนมันก็สิเฮ็ดเป็นลักษณะนี้พี่น้องเพราะมัน แปบเข้าแล้ว เอาเฮ็ดหยังล่ะล่ะ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ง่ายจัง
โอ้ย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 อย่าเบียดของยายอย่าเบียดของยาย อย่าเบียดของยาย
เราที่เจอแมงคามอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
โอ้มันจะไปถักผ้าพันคอให้ยายดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โอ้
ไหนแมงคามอยู่ในห้องน้ำ
อันแมงคามยายเอาอ้อยใส่ให้มันไปดูที่มันกินหรือเปล่า
อยู่ตรงนี้ ตัวหนึ่ง
กันไปเก็บแล้วกันไปจับแมงคามหน้านี้แมงคามหลายพี่น้องมันมากินใบแก่
ตัวผู้
กินใบแกกินใบบักขามแปร
มันกินหมดแล้ว
ฮะ มันกินอ้อยป่ะล่ะ
กิน
นู่นอ้อยยายตัดมาไว้ข้างกระท่อมน้อยกระต๊อบน้อยเรานู่น เอาพี่น้องซ้ำนี่กันเด้อยายบลจิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อยากสั่งจองปลาร้าอยากสั่งจอง
หมดเลย
พริกปลาทู หรือว่าผ้าพันคอพี่น้องสั่งจองเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ